สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ อ้อจะไปบ้านพี่คนไทยค่ะ พี่อุ้ยค่ะ เดี๋ยวอ้อจะพาไปชมสวนบ้านพี่อุ้ยนะคะ ว่าบ้านพี่อุ้ยแกปลูกอะไรมั่ง ก็จะมีหลายอย่างให้ชมเลยค่ะ ตามอ้อมานะคะ ตอนนี้ออมาถึงบ้านพี่อุ้ยแล้วค่ะ สาวไทยในฟินแลนด์เนาะแกปลูกผักปลูกนางอันนี้ ปลูกสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่กำลังออกเลย แต่ว่ายังไม่ ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ค่ะ แกว่านกหลาย แกใส่ซีดีไว้ด้วยนะ แต่ นกฟินแลนด์มัน ไม่กลัวซีดีค่ะ เดี๋ยว อ๋อเห็นแดงๆแป๊บๆดูนี่นกกินนะเนี่ยเห็นไหมรอยนกกิน เนี่ยกำลังเขียวๆเลยแต่ยังไม่สุกมาก แต่ว่า นกกินของแกเนาะ ต้นนู้นจะเป็นต้นมะยมจ้ะ มะยมฟินแลนด์เปรี้ยวๆนี่ค่ะผักชี แกก็ปลูกผักปลูกนางกินนะ นี่จ้ะผักชีไทย ปีนี้มันแล้งจ้ะมันไม่ค่อยงาม นี่ก็ผักนางของแก อันนี้อันนี้ ผักสลัดนะ อ้าวมิโก hello นี่ไงมะยม แซ่บ เปรี้ยว นี่ค่ะมันยังไม่สุกเลย ตรงไหลทางก็มีนะคะ เกือบเหยียบ เดินย่องย่อง นี่ค่ะ นกเขากัดนะคะสองลูกเนี่ย เสียดาย เนี่ย ลูกกำลังใหญ่เลยค่ะ แล้วก็จะพยายามหาลูกสวยๆ นี่ค่ะลูกนี้ ยังเปรี้ยวอยู่เลยนะคะเพราะว่า เขายังไม่สุกดี นี่ข้างล่างนี่ก็เป็นสตรอเบอรี่หมดเลยค่ะอ้อก็พยายาม ก้าวกว้างๆเดี๋ยว ของแกหัก อันนี้ก็ เอาไปตำส้มได้นะคะ ก้านแบบนี้เปรี้ยวๆค่ะ เขาชื่อว่าอะไร เดี๋ยวอ้อขึ้นลิงก์ให้นะคะ แกปลูกหลายอย่างเลยค่ะ อ๋อเจอลูกใหญ่นะคะเดี๋ยวอ้อไปดูทางนก ไม่ทันนกค่ะแกบอกว่า เอาอะไรมาป้องกันก็ไม่ ไม่ได้ค่ะ สู้นกไม่ได้ นกเยอะค่ะ นี่สองลูกนะคะ ยังไม่สุกดีค่ะ ยังเปรี้ยวๆอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะลูกนี้ใหญ่ สองลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นหอมนะคะ หอมฟินแลนด์ค่ะ ดูผัก ผักบุ้งก็มีนะคะต้นหอม คะน้าก็มีค่ะ เก็บปลูกไว้เยอะแยะเลยมีแตงกวาแล้วนะคะ ในต้นพริกก็ยังเป็นเบี้ยอยู่เลยค่ะยังเล็กอยู่ ผักชีก็มีนะคะ แกบอกว่าปีนี้ผักไม่ค่อยงามค่ะเพราะว่าแล้งมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะ ถั่วกับหอมค่ะ แล้วก็เส้นเหลืองๆนี่ค่ะแกบอกว่าเอาไว้กันกวางนะคะ ไม่ให้เข้ามาในสวนผักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราสเบอร์รี่ค่ะ ราสเบอร์รี่เขากำลังจะออกนะคะ ราสเบอร์รี่สวนค่ะไม่ใช่ของป่านะคะ อ๋อก็ติดใจมะยมค่ะ นี่ค่ะ บ้านแก หลังใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่า เจ้าบ้านบอกว่า ไม่กล้าเข้ากล้องค่ะ เราก็สนใจมะยมแก กินอีกก่อนค่ะ ผักกาดแกก็สวยนะคะ ผักสลัด มาดูบริเวณรอบๆบ้านที่แกนะ
ทำท่าท้ายรถให้เขา
ว่าถ่ายแล้วนะ
นี่ก็ น้าอ๋อจะถ่ายรถหนูอ่ะ ให้มันดีใจไหมอ๋อ
จะพาไปดูรถนิโกะนะคะ ลูกพี่อุ้ย ดอกไอ้นั่นน่ะ นี่ไงดอกโบตันกำลังออก นี่ค่ะ ดอกสีเหลืองก็สวยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรถนิโกะค่ะ ประมาณได้ประมาณ แปดเก้า ขวบนี่แหละค่ะแต่เข้าปีนี้แหละค่ะ แต่ว่า คุณยายได้ซื้อรถไว้ให้เขานะคะ มีสามคันเลยนะคะ เราไม่รู้คันไหนต้องให้เจ้าของมาบอกค่ะ เฟอร์รี่นะคะ คันนี้เป็นรถเก่าค่ะ สวยด้วยนะคะ โคตรสวยแล้วค่ะคันนี้ หรูมากเลยค่ะ อันนี้ของเล่นนิโกะบอก อือ มิโกะเก้าขวบไงเก้าปี
เก้าขวบ
เก้าขวบมีรถแล้วนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะพ่อ เป็นคนขายรถ เป็นนักแข่งด้วยใช่ไหม เป็นนักแข่งด้วยค่ะ มัดด้าเลยนะมัดด้าสองสามสอง สามสองสาม คันนี้สีแดงของใครนะ ของนิโก้ด้วยอือหือ ให้นายยืมสักคันหน่อย จะเอาเข้าไปหาป่าหาเห็ด อ่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้เจ้าของรถนะคะชื่อนิโกะ แล้ว นิโกะซ่อมรถไปแล้วนะคะอายุเก้าขวบค่ะ เครื่องแรงไหมเนี่ย แล้วก็ ก็คือว่า เก่งมากเลยนะคะอายุเก้าขวบซ่อมรถเองได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นนักแข่งเหมือนพ่อค่ะ คงจะแว้นหน้าดูเลยนะ <laughs> รถใหม่เยี่ยมพอถึงเวลาเขาโตแล้วเขาต้องเปลี่ยนรถใหม่ ใช่ไหมนิโกะ วังโก
ใช่ครับ
อูซีเอาโต หนัวริ อันนี้เป็นเกียร์กระปุกด้วยเนาะ
จ้ะ นิโกขับได้แล้วครับ
ขับได้แล้ว เก่งมากเลยอ่ะ
นิโกโอสาแล้ว
อ๋อนิโกโอซายาเอาโต วังโกฮิวา แต่ที่นี่เขาไม่ให้ขับอายุเท่าไหร่ รถยนต์
เริ่มสิบแปด
สิบแปดนะ
สิบเจ็ดเขาเริ่มทำแล้ว
จะสตาร์ทให้ดูนะคะ
อะละอายาเวียละ
<laughs> เออโอ้ยเครื่องแรงด้วยนะ น่าจะเป็นนักแข่งอะสนาม แรลลี่เนี่ย
มันลี่เหมือนพ่อ
เหมือนพ่อพ่อเป็นนักแข่งรถ อันนี้คือเชอร์รี่นะคะ ยังไม่สุกค่ะ เหมือนจะไม่ดกเลยเนาะปีนี้ อันนี้ปลูกอะไรเนี่ย
สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่ แกขยันจริงเลยนะคะ แต่แกไม่กล้าเข้ากล้องค่ะ อาย <laughs> ตอนนี้อ้อก็ขับรถกลับบ้านแล้วนะคะ ก็มาชมสวนบ้านพี่อุ้ยนะคะ ที่คนไทยที่อยู่ใกล้อ้อมากสุดแล้วก็รู้จักแกประมาณ สิบกว่าปีแล้วค่ะ คลิปนี้อ้อก็ขอลากันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ